เคยสงสัยกันไหมครับว่า มิตรภาพจริงๆ เนี่ยมันจำเป็นต้องมีคำพูดเยอะแค่ไหนกัน วันนี้นะครับเราจะมาลองหาคำตอบกัน ผ่านเรื่องราวของเพื่อนสองคนที่ความสัมพันธ์ของพวกเขาเนี่ย โอ้โห ทรงพลังที่สุดในความเงียบครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นในความมืดครับ กับกิจวัตรประจำคืนของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าอิน คือทุกๆ คืนเลยนะ เขาจะแบกข้องปลาแล้วก็เดินไปที่หนองน้ำเดิมๆของเขา แล้วการเดินทางในแต่ละคืนนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลย แต่ว่านะครับในความมืดมิดของหนองน้ำเนี่ยไม่ได้มีแค่อินอยู่คนเดียวนะสิ กลับมีใครอีกคนนึง รออยู่ และตรงนั้นเองครับ ที่มิตรภาพที่อาจจะเรียกได้ว่าแปลกที่สุดได้เริ่มต้นขึ้น อะลองนึกภาพตามกันดูนะครับ คือทุกคืนเลย อินจะเจอผู้ชายคนหนึ่งยืนรออยู่ในน้ำระดับอก แล้วพวกเขาก็หาปลาด้วยกันไป ในความเงียบ แต่มันเป็นความเงียบที่แบบสบายใจมากๆนะครับ นี่แหละคือจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ แต่ก็นั่นแหละ ในความสงบนิ่งแบบนี้ มันก็เริ่มมีคำถามบางอย่างผุดขึ้นมาในใจ แล้วคำถามที่ว่า มันคืออะไรนะเหรอครับ อืม มันคือเงื่อนงำเล็กๆ น้อยๆ ที่อินเริ่มสังเกตเห็นนะครับ เป็นอะไรบางอย่างที่มันบอกว่า เพื่อนคนนี้ดูจะไม่เหมือนคนทั่วไปเลย แม้แต่นิดเดียว นี่เลยครับ เงื่อนงำชิ้นแรกที่สำคัญมากๆ คือแสงจันทร์น่ะส่องลงมาบนผิวน้ำนะ แต่เงาของชายคนนั้นกลับไม่มี อินเห็นความผิดปกตินี้เต็มเต็มตาเลยครับ แต่เขาเลือกที่จะไม่พูดถึงมัน เพราะลึกๆแล้วเนี่ยเขาก็แอบกลัวว่าถ้าถามออกไป มิตรภาพดีๆ แบบเนี้ยมันอาจจะหายไปเลยก็ได้ ไอ้คำถามว่าทำไมเพื่อนคนนี้ถึงไม่มีเงาเนี่ย มันก็วนเวียนอยู่ในหัวของอินตลอดล่ะครับ แต่สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะเก็บมันไว้ แล้วการตัดสินใจครั้งนี้นี่เองนะ ที่เปลี่ยนทิศทางของเรื่องราวทั้งหมดไปเลย จากการที่ต้องไปสืบหาความจริง กลายเป็นการยอมรับในตัวตนของเพื่อนคนนั้นแทน แล้วอยู่ๆนะครับ เพื่อนคนนั้นก็พูดขึ้นมาประโยคนึงที่แบบ ฟังแล้วแอบขนลุกนิดๆเลย เขาบอกว่า ลมคืนนี้บ่เหมือนลมคนเป็น โอ้โห นี่มันไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ แล้วนะครับ แต่มันคือคำใบ้ชิ้นสำคัญเลย ที่บอกเป็นในๆว่า เขาอาจจะได้ไม่ได้มาจากโลกเดียวกับเรา ยังไม่หมดแค่นั้นครับ พออินยื่นอาหารให้ ชายคนนั้นก็ตอบกลับมาแค่ว่าข้าบ่ได้กินของคนแล้ว นี่ก็เป็นเหมือนจิ๊กซอว์อีกชิ้นหนึ่งเลย ที่อินก็แค่รับรู้ แล้วก็ยอมรับมันไปเงียบๆ โดยที่ไม่ต้องการคำอธิบายอะไรเพิ่ม มันแสดงให้เห็นเลยว่าอินเป็นคนที่เข้าใจอะไรได้ลึกซึ้งมากๆ คือสิ่งสำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ การที่อินเลือกที่จะเงียบเนี่ย มันไม่ใช่เพราะเขาไม่ใส่ใจนะ แต่เป็นการตัดสินใจที่มาจากปัญญา มาจากคำสอนของพระที่เขานึกขึ้นได้ว่า ผู้มีปัญญาย่อมไม่ไปร่วงเกินเส้นทางของคนอื่น เขาเลยเลือกที่จะเคารพเส้นทางของเพื่อนคนนี้ครับ แต่ก็นะครับ ความจริงยังไงมันก็คือความจริง มันมีวิธีเปิดเผยตัวเองออกมาเสมอแหละ แล้วในคืนหนึ่ง ความจริงที่อินพยายามเลี่ยงมาตลอด มันก็ปรากฏขึ้นมาแบบฉะๆเลย ไม่ใช่จากคำพูดนะครับ แต่มาจากแสงคบไฟที่กำลังเดินใกล้เข้ามา เรื่องของเรื่องคือ ในคืนหนึ่งนะครับ มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งถือคบไฟเดินมาที่ริมหนองน้ำ การมาของพวกเขาเนี่ยมันสร้างความตึงเครียดขึ้นมาทันทีเลย แล้วมันก็เหมือนบีบให้อินต้องเผชิญหน้ากับความจริง ที่เขาพยายามเลี่ยงที่จะถามมาตลอด และสิ่งแรกที่อินทำคืออะไรครับ คือหันไปเตือนเพื่อนด้วยความเป็นห่วงเลยนะ เขาบอกว่า มีคนมาอ้ายขึ้นฝั่งก่อนเตอร์ จะเห็นว่าถึงสถานการณ์จะเปลี่ยนไป แต่อินก็ยังเป็นห่วงเพื่อนคนนี้เหมือนเดิม ภายใต้ความสัมพันธ์ที่ไม่เคยต้องมีคำถามต่อกันเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ชาวบ้านกลุ่มนั้นกลับเดินผ่านไปเฉยๆครับ สายตาของพวกเขาเนี่ยมองเห็นแค่อินยืนอยู่กลางน้ำคนเดียว แล้ววินาทีนั้นแหละครับ ทุกอย่างมันกระจ่างเลย นี่คือข้อพิสูจน์ที่ปฏิเสธไม่ได้แล้วว่า เพื่อนของเขาคือสิ่งที่คนธรรมดามองไม่เห็น โอเค ความจริงเปิดเผยแล้วนะครับ แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ คือสำหรับอินแล้วเนี่ย มันไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปเลยแม้แต่น้อย มิตรภาพของพวกเขามันดูจะลึกซึ้งเกินกว่าคำนิยามใด ๆ ไปแล้ว คือหลังจากคืนนั้น อินก็ไม่สงสัยอะไรอีกต่อไปแล้วครับ ไม่ต้องทดสอบ ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องตั้งคำถามอะไรทั้งนั้น เขาแค่ดำเนินมิตรภาพนี้ต่อไป เหมือนเดิมทุกอย่าง นี่แหละครับ คือการยอมรับที่แท้จริง คือสำหรับอินแล้วเนี่ยคำว่าผีหรือวิญญาณ มันไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลยกับความสัมพันธ์ที่พวกเขามีให้กัน และในที่สุดพออินยอมรับได้แบบไม่มีเงื่อนไข เพื่อนคนนั้นก็เหมือนได้เปิดใจ สารภาพถึงความเจ็บปวดในอดีตของเขาออกมา เขาบอกว่า ตอนยังหายใจบ่มีไผนั่งคุยกับข้าคือที่เจ้ากำลังนั่งอยู่นี่คำพูดนี้ล่ะครับที่ทำให้เราเข้าใจเลยว่าทำไมมิตรภาพที่ดูเรียบง่ายแบบนี้ ถึงมีความหมายกับเขามากขนาดนั้น มันเลยเป็นครั้งแรกครับ นับตั้งแต่ที่เขาตายไป ที่ดวงวิญญาณตนนั้นรู้สึกว่าตัวเองมีค่า ไม่ใช่ในฐานะวิญญาณนะ แต่ในฐานะเพื่อนต่างหาก นี่คือจุดเปลี่ยนทางอารมณ์ที่สำคัญมากๆเลยครับ ตัวตนของเขาถูกนิยามด้วยคำว่าเพื่อนเป็นครั้งแรก แทนที่จะถูกนิยามว่าเป็นแค่ผีตนหนึ่ง แล้วทีนี้เรื่องราวของเพื่อนที่ไม่มีเงาคนนี้ มันสอนอะไรเราเกี่ยวกับมิตรภาพที่แท้จริงบ้าง ผมว่าคำตอบมันเรียบง่ายนะ แต่ลึกซึ้งมากๆเลยครับ ลองมาดูการเปรียบเทียบนี้กันครับ มันชัดเจนมาก ฝั่งหนึ่งคือความกลัวของดวงวิญญาณที่บอกว่า ถ้าวันใดข้าหายไป เจ้าบ่ต้องตามหา คือเตรียมใจจะจากไปตลอดเวลา แต่อีกฝั่งหนึ่งสิครับ คือคำสัญญาของอินที่บอกว่า ถ้าอ้ายบอมาข้าก็ยังมานั่งอยู่ที่เดิม มันเป็นคำสัญญาที่เรียบง่าย แต่หนักแน่นมาก แสดงให้เห็นถึงความผูกพันที่มันลึกซึ้งจริง ๆ นี่แหละครับ คือแก่นของเรื่องทั้งหมดเลย ในโลกหลังความตาย สิ่งที่น่ากลัวที่สุด มันอาจจะไม่ใช่ภูตผีปีศาจแต่มันคือความโดดเดี่ยว ความอ้างว้าง นี่แหละครับคือสิ่งที่หลอกหลอนเพื่อนคนนั้นมาตลอด และมิตรภาพของอินก็ได้ช่วยฉุดเขาขึ้นมาจากความรู้สึกนั้น สุดท้ายแล้วเรื่องนี้ก็เลยบอกกับเราว่า มิตรภาพที่แท้จริงเนี่ย มันอาจจะไม่จำเป็นต้องไปถามหาคำตอบเลยว่าอีกฝ่ายคืออะไร แค่รู้ว่าเขายังอยู่ตรงนั้น นั่งอยู่ข้างๆ แบ่งปันความเงียบเดียวกัน แค่นั้นมันก็อาจจะเพียงพอแล้ว การอยู่เคียงข้างกัน มันสำคัญกว่าการไปพยายามนิยามตัวตนของใครซะอีก ก็เลยเป็นคำถามสุดท้ายที่เรื่องนี้ทิ้งไว้ให้เราได้คิดตามกันนะคะว่า หรือว่ามิตรภาพที่แท้จริงมันเริ่มต้นขึ้นในวินาทีที่เราหยุดตั้งคำถามถึงตัวตนของอีกฝ่าย แล้วหันมายอมรับในสิ่งที่เขาเป็น ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ